เรามาลุยกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เรามีเอกสาร 2 ชุดที่แบบน่าสนใจมากๆ
ครับผม
ชุดแรกเนี่ยเจาะไปที่คำถามพื้นฐานสุดๆ เลยนะ ว่าทำไมคนเราถึงต้องวางแผนการเงิน
อืม
หรือการประกันชีวิต ส่วนอีกชุดก็คือฉายภาพอาชีพที่ปรึกษาการเงินในมุมใหม่เลย
ใช่ครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือเหมือนกับมาสกัดเอาแก่นของวิธีคิดเบื้องหลังเอกสารพวกนี้ออกมา เพื่อให้เข้าใจเลยว่าตรรกะที่เขาใช้นำเสนออะค่ะ มันทำงานยังไง
ใช่เลยครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือการพยายามเชื่อมโยงปัญหาที่ คือทุกคนรู้สึกร่วมกันได้
อืม
กับโอกาสทางอาชีพที่ถูกวางตำแหน่งให้เป็นคำตอบของปัญหานั้น ๆ โดยตรงเลย เราจะมาดูกันว่าโครงสร้างการนำเสนอแบบนี้มันแข็งแรงแค่ไหน
โอเคค่ะ งั้นมาเริ่มแกะกล่องแนวคิดแรกกันก่อนเลย เอกสารชุดแรกบอกว่าเหตุผลที่คนต้องวางแผนการเงินเนี่ย มันมาจากสถานการณ์ชีวิต 3 รูปแบบที่ไม่มีใครหนีพ้นมันคืออะไรบ้างคะ
แกนหลักของมันก็คือความไม่แน่นอนของชีวิตล้วนๆเลยครับ เขาแบ่งเป็น 3 ฉากทัศน์ที่คนฟังแล้วจะเห็นภาพตามได้ทันที 1 คือ ถ้าชีวิตสั้นเกินไป
อืม
2 คือ ถ้าชีวิตยืนยาวเกินไป และ 3 คือ ถ้าเกิดเรื่องไม่คาดฝันระหว่างทาง
โห
อย่างการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุ คือมันคลุมทุกความเป็นไปได้ที่น่ากลัวที่สุดไว้หมดแล้ว
เออ มันเป็นการเล่นกับความกลัวพื้นฐานเลยนะ เอาเรื่องแรกก่อน ถ้าชีวิตสั้นเกินไป เขาอธิบาย concept นี้ว่ายังไงนะ
เขาใช้คำว่าพินัยกรรมเงินสด ซึ่งเป็นคำที่ฉลาดมากนะ
โอ้ยคำนี้ดีมากเลย
ใช่ครับ มันทำให้เรื่องการประกันชีวิตที่ดูซับซ้อน กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ทันทีเลย มันคือการบอกว่านี่ไม่ใช่แค่กรมธรรม์นะ แต่เป็นเครื่องมือที่คุณใช้เตรียมเงินสดก้อนหนึ่งไว้ให้ครอบครัว
ในวันที่เราไม่อยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
ในเอกสารมีประโยคนึงที่ดิฉันว่ามันสะดุดใจมาก
อืม
เขาเขียนว่าถึงคุณจะไม่ได้อยู่ แต่คุณยังดูแลอยู่
อืม ประโยคนี้ทรงพลังมาก
มันเปลี่ยนภาพจากเรื่องความตายให้กลายเป็นเรื่องของความรับผิดชอบ ความรักที่ยังส่งต่อได้ แล้วตัวอย่างที่เขายกมาก็ทำให้เรื่องนี้ดูง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ เขาบอกว่าการสร้างมรดกเงินสดหลักล้านเนี่ย บางทีใช้เงินต่อปีแค่หลักหมื่นต้นๆเอง
ใช่ครับ มันทำให้ไอเดียของการสร้างหลักประกันให้ครอบครัว ดูเป็นเรื่องที่คนธรรมดา
เอื้อมถึงได้
เอื้อมถึงได้จริง ๆ ถูกต้องเลย มันคือการทลายกำแพงทางความคิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของคนรวยเท่านั้น ทีนี้พอมาดูสถานการณ์ที่ 2 ซึ่งเป็นขั้วตรงกันข้ามกันเลย
ค่ะ
คือถ้าชีวิตยืนยาวเกินไป อันนี้ก็จี้ใจดำคนยุคนี้เหมือนกัน
จริงค่ะ เรื่องนี้คนคุยกันเยอะมาก สังคมสูงวัย ค่าครองชีพที่สูงขึ้น ภาพมันชัดขึ้นมาเลยนะ เหมือนกับว่าสวิตช์หาเงินของเราถูกปิดไปแล้วตอนเกษียณ แต่บิลค่าใช้จ่ายต่างๆ มันไม่เคยสนใจเลย
ไม่หยุดเลย
มันยังมาทุกเดือนเหมือนเดิมเป๊ะ
ใช่เลยและเอกสารก็ใช้คำว่า กองทุนชีวิตเพื่ออธิบายประกันแบบสะสมทรัพย์
อืม อืม
มันคือการบอกว่าคุณไม่ได้กำลังซื้อประกัน แต่คุณกำลังสร้างกองทุนส่วนตัวไว้ดูแลตัวเอง จุดที่เขาเน้นย้ำคือคำว่าเกษียณอย่างมีศักดิ์ศรี
อ๋อ
คือการต้องไม่ไปเป็นภาระของลูกหลาน ซึ่งเป็นสิ่งที่คนจำนวนมากกังวลลึกๆเลย
ซึ่งก็มีเครื่องมือทางการเงินที่ออกแบบมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
มีครับ
อย่างพวกที่ให้ความคุ้มครองสูงสูงยาวยามไปจนถึงอายุ 90 หรือบางแบบที่น่าสนใจมากคือการสร้างกระแสเงินสดกลับมาให้เป็นรายปี
ใช่ครับ เหมือนมี passive income
เหมือนเราสร้างเครื่องผลิต passive income ขนาดย่อมๆ ให้ตัวเองในวัยเกษียณแถมยังส่งต่อเป็นมรดกได้อีก
และสุดท้ายฉากทัศน์ที่ 3 ถ้าเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุ
อันนี้อาจจะน่ากลัวสุด
อาจจะเป็นเรื่องที่คนกลัวที่สุดด้วยซ้ำ เพราะมันเป็นสถานการณ์รายได้หยุดแต่รายจ่ายพุ่งของจริงเลย
ในเอกสารมีตัวอย่างที่อ่านแล้วเสียวสันหลังเลยนะ รถตัดหน้าขาหัก ค่ารักษา 1.5 ล้านบาท
อือหือ
คือมันเป็นเรื่องที่เกิดได้กับทุกคน ทุกที่ ทุกเวลาจริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย
ใช่ และนี่คือจุดที่เขาเสนอว่าประกันสุขภาพคือสวัสดิการที่เราสร้างให้ตัวเอง
อ๋อ
เป็นเหมือนกรอบป้องกันความทุกข์ทางการเงิน คือเขาพยายามจะเปลี่ยนมุมมองว่านี่ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่เสียเปล่า แต่เป็นการลงทุนเพื่อปกป้องเงินเก็บทั้งชีวิตของเรา
ไม่ให้หายไปกับการรักษาพยาบาลแค่ครั้งเดียว ซึ่งเครื่องมือที่รองรับตรงนี้ก็มีประสิทธิภาพสูงนะ อย่างแผนที่เหมาจ่ายค่ารักษาระดับ 10-20 ล้าน
ครับ หรือแผนที่เน้นเฉพาะโรคร้ายแรงอย่างมะเร็ง ที่ตรวจเจอปุ๊บก็จ่ายเงินก้อนให้ทันที
พอฟังทั้งหมดแล้วเนี่ย มันชัดเจนเลยว่าโครงสร้างการนำเสนอนี้มันทรงพลังมาก
อืม
เพราะมันไม่ได้เริ่มจากการขายสินค้า แต่เริ่มจากการสะท้อนให้เห็นปัญหาและความต้องการที่ซ่อนอยู่ในใจของทุกคน ทีนี้แหละ พอคนเริ่มรู้สึกว่าเออจริงด้วย ฉันก็มีปัญหาพวกนี้ มันก็เป็นการเปิดประตูไปสู่ส่วนที่สองของเรื่องราวพอดีเลย
ถูกต้องเลยครับ จากการสร้างให้เห็นความต้องการหรือ need ขนาดใหญ่ในสังคมเนี่ย มันก็นำไปสู่การนำเสนอโอกาสหรือ opportunity ทางอาชีพที่ดูน่าสนใจขึ้นมาทันที
ทำให้เราใจหายเหมือนกันนะ ด้วยแนวคิดที่เรียกว่าหน้าต่างแห่งโอกาส 14,000 วันค่ะ
ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข แต่มันคือการเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อเวลาในชีวิตไปเลย มันคืออะไรคะ
แนวคิดนี้มันอธิบายแบบนี้ครับว่า ถ้าเฉลี่ยแล้วคนเราอายุ 80 ปี ก็จะมีเวลาในชีวิตประมาณ 28,000 วัน
ค่ะ
แต่ถ้าเราซอยย่อยลงไปอีก ช่วง 20 ปีแรกคือวัยเรียนรู้ ช่วง 20 ปีสุดท้ายหลังอายุ 60 คือวัยพักผ่อน เท่ากับว่าช่วงเวลาที่เราใช้สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างอนาคตจริง ๆ มันคือช่วงอายุ 20 ถึง 60 ปี
ก็คือครึ่งเดียวเอง
ใช่ครับ ซึ่งมีเวลาแค่ประมาณ 14,000 วันเท่านั้นเอง
โห พอคิดเป็นตัวเลขแบบนี้แล้วมันรู้สึกว่าเวลามันน้อยลงไปเยอะเลยนะ
ใช่ครับ
จากที่เคยรู้สึกว่าชีวิตยังอีกยาวไกล มันกลายเป็นการนับถอยหลังไปเลย
มันคือเครื่องมือสร้าง awareness ที่ทรงพลังมาก เพราะมันเปลี่ยนมุมมองต่อเวลาจากการเป็นทรัพยากรที่ไม่มีที่สิ้นสุด ให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่กำลังจะหมดไปอย่างรวดเร็ว
อืม
แล้วเขายังขยี้ต่อด้วยนะว่า ถ้าคุณเริ่มช้า เช่น เริ่มตอนอายุ 35 ปี เวลาของคุณจะเหลือแค่ประมาณ 9,000 กว่าวัน
โห
หน้าต่างแห่งโอกาสมันก็แคบลงไปอีก มันสร้างความรู้สึกเร่งด่วนหรือ urgency ขึ้นมาทันที
แล้วพอพูดถึงโอกาสทางอาชีพนี้เนี่ย ดิฉันว่ามันมีกำแพงใหญ่ในใจของคนส่วนมากเลยนะ
ครับ
ที่ในเอกสารก็จั่วหัวไว้ชัดเจนมากคือคำว่าฉันไม่ชอบงานขาย
ใช่ครับ เป็นประเด็นคลาสสิกเลย
ได้ยินบ่อยมาก
แต่เอกสารพยายามจะ reframe หรือปรับกรอบความคิดนี้ใหม่หมดเลย เขาบอกว่าอาชีพนี้ในปัจจุบันมันได้วิวัฒนาการจากงานขายแบบเดิมๆไปสู่งานที่ปรึกษาทางการเงิน
อืม
ที่เน้นการใช้ความรู้เพื่อวิเคราะห์ปัญหาและส่งมอบ solution ที่เหมาะสมจริง
โอเค การเปลี่ยนชื่อเรียกจากตัวแทนขายเป็นที่ปรึกษาเนี่ยมันก็ฟังดูดีขึ้นนะแต่มันเป็นแค่การเปลี่ยนคำหรือเปล่า
ๆ ครับ
หรือว่าเนื้อแท้ของงานมันเปลี่ยนไปด้วยจริง ๆ ค่ะ
เขาใช้ตารางเปรียบเทียบ 3 ทางเลือกอาชีพ เพื่อทำให้ภาพมันชัดขึ้นครับ คือ 1. งานประจำ 2. ธุรกิจส่วนตัว และ 3. ที่ปรึกษาประกันชีวิต
อ๋อ
เขาพยายามจะชี้ให้เห็นว่าทางเลือกที่ 3 มันเป็นเหมือนลูกผสม ที่ดึงเอาจุดเด่นของ 2 ทางแรกมารวมกัน
น่าสนใจ การเปรียบเทียบแบบนี้มันเห็นภาพชัดดีนะ
ครับ
งานประจำก็คือมั่นคง แต่รายได้มีเพดาน ไม่ค่อยมีอิสระ ธุรกิจส่วนตัว มีโอกาสรวย แต่ก็เสี่ยงเจ๊งสูงมาก
ใช่ เหนื่อยด้วย
แล้วทางเลือกที่ 3 ล่ะ เขาบอกว่ามันโดดเด่นกว่ายังไง
เขาชี้ให้เห็นว่ามันมีศักยภาพด้านรายได้ที่ไร้ขีดจำกัดเหมือนเจ้าของธุรกิจ แต่มีความเสี่ยงและเงินลงทุนต่ำมากจนแทบเป็นศูนย์
อืม
แถมยังมีอิสระด้านเวลาเต็มร้อย และที่สำคัญคือสามารถสร้างทีมของตัวเองได้ทันทีโดยไม่ต้องรอ มันคือการวางตำแหน่งให้เป็นทางเลือกที่แบบดีที่สุดของทั้งสองโลก
ภาพเปรียบเทียบนี้มันดูสวยงามมากนะ มันวางตำแหน่งให้อาชีพนี้เป็นเหมือนลูกผสมระหว่างความมั่นคงของงานประจำกับอิสระของเจ้าของธุรกิจ
ครับผม
โดยที่ไม่มีข้อเสียของทั้งสองอย่างเลย ซึ่งมันก็ชวนให้สงสัยเหมือนกันนะ ว่ามันมีแต่ด้านดีจริง ๆ หรือเปล่า โอเค งั้นเรามาเจาะลึกกันต่อใน 5 มิติที่เอกสารบอกว่าจะเปลี่ยนมุมมองเราไปเลย เริ่มจากมิติแรกที่คนสนใจที่สุดก่อนเลย ศักยภาพด้านรายได้ค่ะ
ครับ หัวใจของรายได้ในอาชีพนี้ที่แตกต่างจากงานอื่นอย่างสิ้นเชิง คือสิ่งที่เรียกว่ารายได้แบบทรัพย์สิน
Residual income
ใช่ครับ residual income แนวคิดของมันคือทำงานครั้งเดียว แต่สร้างรายได้ต่อเนื่องไปอีกหลายปี
อืม
ซึ่งต่างจากงานส่วนใหญ่ที่เราทำแล้วก็ได้เงินครั้งเดียวจบ
พอจะยกตัวอย่างโครงสร้างของมันให้เห็นภาพได้ไหมคะ แต่ไม่ต้องลงรายละเอียดเป๊ะๆก็ได้ เอาแค่คอนเซปต์ว่ามันทำงานยังไง
ได้เลยครับ โครงสร้างค่าตอบแทนมันถูกออกแบบมาให้หนักในช่วงปีแรก ๆ แต่ที่น่าทึ่งคือมันมีหางที่ยาวมาก
ค่ะ
คือหลังจากนั้นก็จะยังมีค่าตอบแทนเข้ามาเรื่อยๆ ทุกปีที่ลูกค้ายังคงสถานะกรมธรรม์อยู่ ซึ่งอาจจะยาวนานเป็น 10 ปีเลยก็ได้
โอ้โห
ที่ผลิตเงินสดได้อย่างต่อเนื่อง
เข้าใจละ มันคือการสร้างแรงจูงใจให้ดูแลลูกค้าในระยะยาว ไม่ใช่แค่ปิดการขายแล้วหายไป
ถูกต้องครับ
แต่ตัวเลขที่เขาให้มาเป็นตัวอย่างก็น่าทึ่งนะ ถ้าทำยอดขายได้ตามเป้าในปีแรก สามารถสร้างรายได้รวมทุกอย่างได้ถึง 2.6 ล้านบาท
ครับ
แล้วที่พีคกว่าคือ พอขึ้นปีที่ 2 แค่รายได้ต่อเนื่องจากผลงานของปีก่อนอย่างเดียว ก็เข้ามาแล้วเกือบเกือบ900,000 บาท
ใช่ครับ โดยที่ยังไม่ได้เริ่มทำงานของปีใหม่เลยด้วยซ้ำ
อันนี้น่าทึ่งมาก
นี่คือพลังของรายได้แบบทวีคูณที่เขาพยายามจะสื่อสาร แต่แน่นอนว่าตัวเลขนี้มันก็ตั้งอยู่บนสมมุติฐานของความสำเร็จนะครับ
นั่นสิคะ มันดูน่าสนใจมาก แต่ดิฉันก็อดสงสัยไม่ได้ว่า แล้วในทางกลับกันล่ะ ถ้าปีแรกทำได้ไม่ดี มันจะเกิดอะไรขึ้น รายได้ส่วนนี้มันผันผวนแค่ไหนในช่วงเริ่มต้น เอกสารได้พูดถึงด้านนี้บ้างไหมคะ
เอกสารไม่ได้ลงรายละเอียดในส่วนของความผันผวนมากนักครับ เพราะเป้าหมายหลักคือการนำเสนอศักยภาพสูงสุดที่เป็นไปได้ แต่โดยธรรมชาติของงานที่อิงกับค่าคอมมิชชั่น ความผันผวนในช่วงแรกย่อมสูงเป็นธรรมดา
โอเค เข้าใจได้
ซึ่งนั่นก็นำไปสู่มิติต่อๆไปที่เขาพยายามจะบอกว่า มันมีระบบสนับสนุนที่จะช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ลง
โอเค ค่ะ งั้นไปที่มิติที่ 2 ศักยภาพทางธุรกิจ อันนี้เขามองว่าตลาดยังมีโอกาสอีกเยอะเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เขาให้ข้อมูลว่าประชากรกว่า 65%ในไทยยังไม่มีประกันชีวิต
เยอะมากนะ
ซึ่งเขาตีความว่านี่คือตลาดขนาดมหึมาที่ยังว่างอยู่ และข้อมูลล่าสุดก็ยังยืนยันว่าธุรกิจยังเติบโต
อืม
โดยเฉพาะกลุ่มที่เกี่ยวกับสุขภาพและโรคร้ายแรงที่โตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ มันคือการบอกว่าคุณไม่ได้กำลังจะกระโดดเข้ามาในตลาดที่กำลังจะตาย
และจุดแข็งที่เขาเน้นย้ำมาก ๆ คือ การลงทุน0 บาท
ใช่ครับ
คือไม่ต้องมีความเสี่ยงเรื่องสต็อกสินค้า หรือค่าเช่าร้านเหมือนธุรกิจอื่น สิ่งที่ต้องลงทุนคือเวลาและความพยายาม
คือถูกต้องครับ ซึ่งนั่นก็เชื่อมโยงไปที่มิติที่ 3 คือการสนับสนุนและสวัสดิการ
ค่ะ
คือเขาจะบอกว่า คุณไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์แบบตัวเปล่า แต่มีระบบ support ครบวงจร
ในเอกสารก็ไล่มาเลยนะ ทั้งระบบงานดิจิตอลที่ช่วยให้ทำงานง่ายขึ้น โปรแกรมคำนวณต่างๆ ไปจนถึงหลักสูตรอบรมที่เข้มข้น
และยังมีเรื่องสวัสดิการที่น่าสนใจเพื่อดึงดูดใจคนด้วย ไม่ว่าจะเป็นทริปท่องเที่ยวต่างประเทศฟรี
โอ้
ประกันชีวิตและสุขภาพฟรีสำหรับตัวแทนเอง ไปจนถึงเงินสะสมยามเกษียณที่บริษัทช่วยสมทบให้ด้วย
ครบเครื่องดีนะ มาถึงมิติที่ 4 แผนงานสู่ความสำเร็จ ตรงนี้ดิฉันว่าน่าสนใจมาก เพราะมันพยายามทำให้เป้าหมายที่ดูใหญ่โตอย่างการมีรายได้หลักล้าน กลายเป็นเรื่องที่ทำได้จริง ผ่านกิจกรรมง่าย ๆ ในแต่ละวัน
ใช่เลยครับ เขาเสนอสูตรสำเร็จที่เข้าใจง่ายมากว่า ความสำเร็จเกิดจากวินัยที่สม่ำเสมอ
อื
แค่ตั้งเป้าหมายง่าย ๆ ว่า ให้พูดคุยหรือนำเสนอวันละ 3 คน
แค่นั้นเองเหรอ
ทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์ แค่นั้นเองครับ
ฟังดูง่ายนะ แต่พอเขาแจกแจงเป็นตัวเลขแล้วมันก็ทรงพลังเหมือนกันนะ
ครับ
การทำกิจกรรมแค่นี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จะทำให้เราได้พบผู้คนเป็นร้อยๆ คนต่อปี แล้วถ้าเรามีอัตราการปิดการขายแค่ 30%
ซึ่งก็ไม่ได้สูงเกินจริง
ใช่ เจอ 10 คนปิดได้แค่ 3 คน มันก็จะนำไปสู่เป้าหมายรายได้ 2.6 ล้านบาทได้จริง ๆ ตามตัวอย่างที่ให้ไว้
มันคือการย่อยเป้าหมายใหญ่ให้กลายเป็นพฤติกรรมเล็ก ๆ ที่ทำซ้ำได้ หรือ actionable habit ทำให้คนรู้สึกว่ามันไม่ไกลเกินเอื้อม
แต่ก็นั่นล่ะค่ะ สูตรสำเร็จแบบนี้มันก็ดูเรียบง่ายเกินไปหน่อยไหม ความสำเร็จในงานลักษณะนี้มันน่าจะมีอะไรมากกว่าแค่ปริมาณการเข้าพบนะ
อืม จริงครับ
คุณภาพการพูดคุยหรือทักษะการสร้างความสัมพันธ์ก็น่าจะสำคัญไม่แพ้กัน
เขาไม่ได้ลงลึกในส่วนนั้นครับ แต่จะรวมไว้ในภาพใหญ่ว่าเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ผ่านหลักสูตรอบรมต่างๆ ที่จัดเตรียมไว้ให้มากกว่า
อ๋อ โอเค
สูตรนี้เป็นเหมือนพิมพ์เขียวตั้งต้นที่ง่ายที่สุดสำหรับคนใหม่ครับ
โอเค และมาถึงมิติสุดท้ายมิติที่ 5 ที่ดิฉันว่าเป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย คือคุณค่าของการช่วยเหลือผู้คน
ใช่ครับ
มันเหมือนการวนกลับมาที่จุดเริ่มต้นที่เราคุยกันในตอนแรกเลย
ถูกต้องครับ มันคือการเชื่อมโยงภาพทั้งหมดเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ ตอนลูกค้าป่วย เราเป็นคนช่วยประสานงานให้เขาได้รับการรักษาที่ดีที่สุด
อืม
ตอนลูกค้าจากไป เราเป็นคนนำเงินก้อนสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความรักไปมอบให้ครอบครัวเขา และในวันที่ลูกค้าแก่ตัวลง เราก็เป็นคนนำเงินเกษียณไปมอบให้ เพื่อให้เขามีชีวิตบั้นปลายอย่างที่วาดฝันไว้
มันคือการสรุปว่านี่เป็นอาชีพที่รายได้และความดีมาพร้อมกัน
ครับ
เราสร้างความมั่นคงให้ตัวเองไปพร้อมๆ กับการสร้างความมั่นคงและความหวังให้ชีวิตคนอื่น เป็นการปิดท้ายที่สวยงามและสร้างแรงบันดาลใจได้ดีมาก
และเมื่อเข้าใจภาพรวมทั้งหมดนี้แล้ว เอกสารก็ไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ เขายังให้แนวคิดและเส้นทางที่จะเดินไปสู่ความสำเร็จนั้นด้วย
ใช่เลย หลังจากที่ปูเรื่องมาทั้งหมด ทั้งตัวเลข ทั้งโครงสร้าง ทั้งแรงบันดาลใจ เขาก็จบด้วยการใช้อุปมาอุปไมยที่ทรงพลังและติดดินมาก นั่นคือบทเรียนจากชาวสวนทุเรียน ซึ่งดิฉันว่ามันเป็นวิธีเล่าเรื่องที่ฉลาดมากนะ
มันฉลาดยังไงครับในมุมมองของคุณ
คือหลังจากที่พูดเรื่องตัวเลขรายได้ที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นได้เร็วแล้วเนี่ย มันอาจจะสร้างความคาดหวังที่ผิดๆได้
อ๋อครับ
การเอาเรื่องชาวสวนทุเรียนมาปิดท้าย มันเหมือนการเหยียบเบรกและปรับจูนความคาดหวังให้กลับมาอยู่บนโลกของความเป็นจริง
อืม
เรื่องมันเล่าว่าชาวสวนต้องใช้เวลาถึง 7 ปีในการรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย
นานมากนะ
นานมากกว่าต้นทุเรียนจะเริ่มให้ผลผลิต ถ้าถอดใจไปตั้งแต่ปีที่ 2 หรือปีที่ 3 ก็จะไม่มีวันได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนั้นเลย
เป็นการจัดการความคาดหวังหรือ expectation management ที่ดีมาก
ใช่ค่ะ
มันเชื่อมโยงบทเรียนนี้เข้ากับวงจรการเติบโตของหน่วยงานได้อย่างเห็นภาพเลย ปีที่1ถึง2คือช่วงล้มลุกคลุกคลานและเรียนรู้
ค่ะ
ปีที่3ถึง4คือช่วงที่เริ่มตั้งหลักได้ ผลงานเริ่มคงที่ รายได้ต่อเนื่องจากปีก่อนๆ เริ่มทำให้เราหายใจคล่องขึ้น
อืม
และเมื่อเข้าสู่ปีที่5ถึง7ทีมที่เราสร้างไว้ก็จะเริ่มให้ผลผลิตที่สูงและต่อเนื่อง ตอนนั้นแหละที่เราจะกลายเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างเต็มตัวจริง
เป็นภาพการเติบโตที่ชัดเจนและสมจริงขึ้นมากเลยนะ สรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ เราได้เห็นแล้วว่าเอกสารเหล่านี้สร้างเรื่องราวที่ทรงพลังมาก มันเริ่มจากแก่นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์
ๆ ครับ
แล้วจึงนำเสนอโอกาสทางอาชีพที่มอบส่วนผสมที่ไม่เหมือนใคร นั่นคือรายได้ที่ไร้ขีดจำกัด อิสระในการใช้ชีวิต ความเสี่ยงทางการเงินที่ต่ำ และปิดท้ายด้วยการเป็นงานที่สร้างคุณค่าอย่างแท้จริง เป็นโครงสร้างการนำเสนอที่คิดมาอย่างดีจริง
ใช่ครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้คุยกัน จะเห็นว่าอาชีพนี้ไม่ใช่แค่การสร้างรายได้ แต่เอกสารพยายามนำเสนอว่ามันคือการสร้างสินทรัพย์2อย่างไปพร้อม ๆ กัน
ๆ ค่ะ
นั่นคือสินทรัพย์ทางการเงินที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง และสินทรัพย์ทางสังคมที่มาจากการสร้างความมั่นคงให้กับผู้คน เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดต่อยอดจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับ
น่าสนใจมากว่ามาเลยค่ะ
จากแนวคิดหน้าต่างแห่งโอกาส 44,000 วัน ที่เรามีอยู่อย่างจำกัด มันบีบให้เราต้องเลือกว่าจะใช้เวลาไปกับอะไร คำถามที่น่าคิดต่อคือ ใน 44,000 วันที่เรามี เราจะจัดลำดับความสำคัญของการสร้างสินทรัพย์ 2 ประเภทนี้ คือสินทรัพย์ทางการเงิน กับสินทรัพย์ทางสังคม ที่มาจากการช่วยเหลือผู้คนอย่างไร เพื่อให้บั้นปลายชีวิตของเราไม่เพียงแค่มั่งคั่ง แต่ยังเปี่ยมล้นไปด้วยความหมาย